มาค่ะ แกงเส้นเมืองอุดรค่ะ ใส่นี่แหละ ใส่รากผักชีค่ะ ขิงทุบ ให้ใส่ขิงพร้อมเด้อ ใส่ขิงแล้วก็ใส่นี่ หัวไชเท้าค่ะ ใส่ลงไป น้ำเดือดๆก็ใส่ลงไป ต้มให้มันเดือดๆแล้วก็ใส่ตีนไก่ค่ะ ใส่ตีนไก่ ดิฉันใส่น่องไก่เด้อเทื่อนี้ ใส่ตีนไก่ ใส่น่องไก่เข้าไป ผู้ใดว่าอยากใส่น่องไก่ก็ใส่อกไก่ก็ได้ ใส่อกไก่แล้วเอามาฉีกก็ได้ค่ะ แต่ว่าน่องไก่มัน แต่ละน่องมันก็แซ่บเนาะ แบบนี้ล่ะแกงเส้นนะ บ่ได้คือก๋วยเตี๋ยวเด้อ เบิ่ง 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 เนี่ย แบบนี้ล่ะ กะคล้ายๆ กะบ่ได้แตกต่างกันปานใดนะคะ ใส่ลงไปแล้วใส่คนอร์ก่อนค่ะ ไม่ได้ปรุงอะไรยุ่งยากหรอก น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็เหยาะเกลือหน่อยนึงแค่นั้นล่ะ ผู้ใดอยากนัวกว่านี้ก็อาจจะใส่อันผงชูรสเข้าไปก็ได้ แต่ว่าใส่แค่นี้ก็พอแล้ว ซีอิ๊วดำเห็นบ่ ใส่ ต้มให้มันเคี่ยว ให้มันเปื่อยจัก 30 นาที แล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่แบบนี้เลย วุ้นเส้นนะจ้า เออ วุ้นเส้นยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราชอบนั่นแหละ ใส่ลงไป แต่ว่าเป็นเส้นแห้งเด้อ มันค่อยเหนียว แต่ว่าเส้น มันสิมีเส้นยี่ห้อที่เหนียวๆอยู่เด้ เหนียวแบบไม่อืดน่ะ มีนะคะ แบบนี้ใส่เข้าไปให้มันเดือด พอเส้นเริ่มสุกจ้า เส้นเริ่มสุก ใส่เลือดเข้าไปค่ะ ง่ายปะ <laughs> บ่ได้ยากเด้ มันคือสิง่าย แต่ว่าต้มโดนๆเด้ล่ะ เสร็จแล้วนี่เด้ เจียวกระเทียมเองหอมๆเข้าไป หอมๆ ต้องเจียวเองเด้ อย่าขี้คร้าน เวลาทำน่ะ ทำให้มันสุดๆไปเลย ก็คือทำให้มันอร่อยไปเลย บ่ต้องไปซื้ออีหยังดอก เจียวเอง ง่ายๆนี่นะ หอมๆนะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักค่ะ ให้เหลือติดไว้ในกระทะนิดนึงหน่อยนะ พอเหลืองๆก็ตักขึ้นพัก เอ๊ะ บ่ได้ยากจักเม็ด หอมแท้บัดนี้ ตักขึ้นพักให้เหลือน้ำมันนิดนึง ดิฉันก็บ่ได้เหลือไว้หลาย เหลือไว้นิดนึงนะคะ นี่ล่ะ ตักขึ้นพัก ก็เฮ็ดกินคนเดียวนี่ล่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำมันอันนี้นะ กับหอมเหลือหน่อยนึง ใส่พริกป่นเข้าไปค่ะ เพื่อมันจะได้เป็นเหมือนพริกเผานะ พริกคั่วนะ พริกคั่วน้ำมันนะ หอมนะ เนี่ย แบบนี้จะเป็นไงคักซะหอม เออ แต่ถ้าใส่น้ำมันหมูนะ อร่อยนะ แบบนี้นะ หอม มันหอมเด้ นี่ เอาไปใส่ในแกงเส้นมันก็จะเป็นแบบแซ่บ หอม แล้วก็สีงามนะคะ เนี่ย แบบนี้นะ ใส่แบบนี้ ไม่ได้ยากเลยเด้ ก็ง่ายๆเองนะคะ พอคั่วให้หอมเราก็ตักขึ้นพักไว้เลยค่ะ ใส่ในถ้วย ใส่ในหยังไว้ เสร็จแล้วมาเบิ่งน้ำส้มบัดนี้ ตักขึ้นพักอันเดียว ใส่เบิ่งน้ำส้ม สูตรเด็ดเด้ น้ำส้มก็ได้ สูตรเด็ดมาก นี่เด้ น้ำส้มก็คือพริกแดงต้มบด พริกแดงต้มบดนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มแล้วก็บด แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ เพิ่มสีแล้วก็น่าทานดีกว่าที่มันจะไปบีบน้ำส้มใส่เลย บางคนก็ใส่น้ำเป็นขิงปั่นเข้าไป เป็นพริกต้มบดใส่ขิงก็ได้ หรือไม่ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ เอ้า มาดูกันมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เอาเสร็จแล้วใส่ถั่วงอกค่ะ แกงเส้นขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกนี่ขาดบ่ได้อีหลีเด้ในแกงเส้นนี่ สำคัญ <laughs> ใส่แกงเส้นเข้าไปปุ๊บใส่เส้นนี่ไงเส้นที่ต้มแล้วเห็นไหมเส้นสวย สีสวยนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ สีสวยแซ่บบ่ได้เฮ็ดยากเลยแกงเส้นเมืองอุดรหนองคายน่ะจะเป็นง่ายซะเหลือเกินคักซะใส่ขิงเข้าไปด้วยนำเด้อมันค่อยหอมเด้อนี่แบบนี้เสร็จแล้วกะ แล้วแต่คนสิมักว่าตีนไก่ก็บ่ต้องใส่มักน่องไก่ก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ว่าใส่หัวไชเท้าเข้าไป มันได้หยำกรุบๆแล้วมันก็แซ่บซะแล้วเด้ หันเด้ใส่สีนี่ล่ะสีมันต้องเป็นแบบนี้ก็คือแกงเส้นเนี่ยน่องไก่ก็ใส่เข้าไปเปื่อยๆยั่วๆใส่โอ้ยน้ำลายแตก กินมื้อคืนนี่ได้นี่มาผากมื้อเช้า เอาก็ซ่องหิวข้าวอีกละนี่ ใส่เข้าไปแบบนี้เห็นบ่สีบอดโอ้ยสีสวยอยู่อ่ะส่วนน้ำซุปก็แล้วแต่เราจะปรุงเพราะว่าเราจะต้องมาปรุงรสอีกครั้งหนึ่งอยู่ใช่ไหมล่ะ ส่วนคนไม่ชอบปรุงรสก็ทานได้เลยเหมือนกันค่ะแต่คนที่ชอบปรุงรสก็ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละนี่ใส่ไก่ฉีกเข้าไป สวยเนาะ ฮะเดจะไปยากอะไร ใครชอบใส่พริกไทยก็ใส่แต่ว่าดิฉันลืมก็เลยบ่ได้ใส่พริกไทยก็ใส่หอมซอยห่าง <laughs> ซอยห่างดีๆเทือนนี่ใส่หอมซอยห่างเข้าไปแค่ เสร็จแล้วก็ใส่นี่ไงใส่หอมเจียวที่เราเจียวไว้อะใส่เข้าไปค่ะเด ส่วนน้ำส้มนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีหลังนะคะอ้าวเชิญรับประทานด้วยกันจ้า